สวัสดีเจ้า สวัสดียามแลงเนาะ เฮามาเก็บบ่าน้อยไปแก๋งใส่หน่อไม้ไร่เผากั๋นนะเจ้า บ่าน้อยเต็มเลย เก็บบ่าน้อยป๋ายเครือนะเจ้า ตี้บ่ป๋ายเครือสักทีเนาะ ลูกก็ยังงามๆ อยู่นะเจ้า เก็บอยู่ได้เรื่อยๆ เนาะ จะรื้อทิ้งก็ยังออกลูกอยู่เลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่หน่อไม้หวานเผานะเจ้า อันอู้ผิดเนาะว่าเป๋นหน่อไม้ไร่นะเจ้า อันนี้เป๋นหน่อไม้หวานเนาะ บ่าน้อยตี้เฮาเก็บมาตะกี้ แล้วก็ถั่วพูเนาะ มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นนะเจ้า ก็เอาหน่อไม้หวานนะเจ้า มาทุบนะเจ้า แม่เลือกที่จะใช้วิธีทุบนะเจ้า จะหั่นจะซอยก็ได้หมดนะเจ้า แล้วแต่ใผมักใผชอบนะเจ้า อันนี้แม่ก็ทุบๆๆ แล้วก็หั่น หั่นครึ่ง หั่นเกิ่ง หั่นก๋างแหละ เออ ส่วนบวบเฮาก็เอามาปอกเปลือกนะเจ้า แล้วก็มาหั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า ถั่วพูก็เช่นกั๋นเนาะ วันนี้จะแก๋งใส่ป๋าจี่นะเจ้า มาดูเครื่องแก๋งเนาะ ใส่หอมบัวหอมแดงลงไป ตามด้วยกระเทียมสดนะเจ้า กะปิเนาะ ป๋าฮ้า และก็พริกหนุ่มนะเจ้า แก๋งหน่อวันนี้ใส่พริกหนุ่มนะเจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวเล็กน้อย ชูรสนิดหน่อยนะ เพิ่มรสชาติหน่อย แม่จะปรุงรสไปเลยนะเจ้า แล้วก็มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำพริกแก๋งหน่อเผาเด้อเจ้า อันนี้ก็ไปหน้าเตากั๋นได้เลยนะเจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป รอน้ำเดือดก็ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า ล้างเครื่องแก๋งตามลงไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่หน่อเผาเฮาลงไป อันวันนี้เป๋นหน่อไม้หวานนะเจ้า หน่อไม้หวานนี่สุกง่ายนะเจ้า แล้วก็บ่หืนนะเจ้า ยิ่งเอาไปเผายิ่งหวานเข้าไปอีกเนาะ อ้าว หน่อไม้สุกเรียบร้อยก็ใส่ป๋าจี่ลงไปนะเจ้า ส่วนบวบกับถั่วพูสุกง่ายก็ตามหลังเลยเนาะ เดี๋ยวรอสักกำเนาะ รอถั่วพูกับไอ้บ่าน้อยสุกเนาะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเฮาก็จะใส่ผักชีฝรั่งเนาะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว อ่า ชิมรสชิมชาติ บ่จางหยังก็ใส่ผักชีฝรั่งได้เลยนะเจ้า นี่ก็แก๋งหน่อพื้นบ้านเนาะ แก๋งแบบเมืองๆ เฮานะเจ้า แก๋งใส่ป๋าจี่เนาะ ใส่ผักสวนครัวนะเจ้า แก๋งหน่อไม้ไร่ไม้หวานนี่ ถ้าใส่ผักชีฝรั่งหน่อยนึ่งจะเปิงๆ นะเจ้า มันจะมีกลิ่นหอมเนาะ ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า แก๋งหน่อไม้หวานเนาะ แก๋งแบบเมืองๆ ใส่ป๋าจี่เจ้า อ่า หน่อแก๋งหน่อไม้ฮ้อนๆ เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า